ความฝันจริงๆอ่ะอยากเป็นศิลปิน
ที่ร้องก็ได้
ใช่
เต้นก็ได้การแสดงก็ได้
ใช่อยากเป็น feel นั้น เพราะหิวข้าว
อ่ะขอถามหน่อยประทับใจอะไรในตัวแบบ เราบ้าง สิ่งที่ทำให้ประทับใจ
เป็นคนแบบว่านึกชอบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่สังเกตอะ แล้วว่านึกถึงคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลาแบบคนรอบข้างแบบว่าจะดูตลอดว่าคนรอบข้างรู้สึกยังไงเป็นอะไรต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเข้าชาร์จเร็ว หมายถึงว่าแบบจะเข้ามาถามว่าโอเคไหมเป็นอะไรหิวหรือเปล่าตรงนี้โอเคไหมไปที่อื่นไหมอะไรประมาณเนี้ยจะเป็นคนแบบชาร์จเร็วแล้วก็นึกถึงใจคนอื่นเยอะ แล้วก็ feel แบบ ไม่ว่าจะเล่าเรื่องอะไรใช่ปะเรื่องแบบ ไม่ดีเรื่องที่แย่หรือบางทีเรื่องที่เราทำผิดเองด้วยซ้ำอ่ะจะไม่ซ้ำเติมกัน จะรับฟังแบบว่ารับฟังแต่ว่าไม่ตัดสิน
ใช่ เออจะไม่ตัดสิน
feel นั้น นั่นแหละก็เป็นเพื่อนที่คุยได้ทุกเรื่อง
อืม
ก็สบายคุยแล้วแบบสบายใจ
ก็พี่เขาคุยกับออได้ตั้งแต่แบบ2 ทุ่มยันเที่ยงคืนอ่ะเอ้ยไม่ใช่ยันเที่ยงวันก็ทำมาแล้วนะครับคือเราคุยกันอ่ะก็ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรเยอะแล้วส่วนใหญ่ที่เราคุยกันอ่ะจะคุยกันเรื่องตัวเองฟ้าคุยเรื่องฟ้าเอ๋คุยเรื่องเอ๋คุยอยู่อย่างวนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เอางี้ ขี้ก็ไม่วาง จริง <laughs> เคยอาบน้ำบอกว่าวางได้ไหมจะไปอาบน้ำอุ้ยทำไมต้องวางอ่ะอ้าว โอเคงั้นก็ใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
AirPods AirPods
ใส่ AirPods สองหูไปแล้วก็วางโทรศัพท์อาบอยู่น้ำเข้าหู AirPods กลายเป็นเอเลี่ยน ไอ้กุ้งงงงิงวันเกิดอีนี่เลยซื้อ AirPods ให้ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่เพราะว่า ใช่พันพังเพราะกูคุยกับมึง ใช่ถูกแล้วที่ซื้อให้ขอบคุณนะ
พังยังตอนเนี้ย
ยังอยู่เพราะว่ายังไม่ได้คุยโทรศัพท์ในห้องน้ำเหมือนตอนนั้น
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เออคนเรามันต้องแบบเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆแบบต้องลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำบ้าง คือฟ้าเป็นคนที่แบบเป็นคนที่มองโลกในแบบทั้งในกรอบและนอกกรอบแล้วออชอบในความคิดของฟ้าฟ้าเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ชอบสิ่งที่จะพัฒนาตัวเองไม่นินทาคนอื่นไม่แบบว่าไม่จัดคนอื่นแล้วก็นางเป็นคนที่แบบ เข้าใจว่าโลกเป็นยังไงอะค่ะไม่ได้มามองคนที่ภายนอกว่าคนคนนี้จัดคนจากที่ภายนอกว่าคนนี้ทำงานอะไรฐานะยังไงหรือแบบภายนอกเป็นยังไงเอ้ยคนอื่นไม่ชอบคนคนนี้นางก็จะไม่ได้มองว่าเฮ้ยฉันจะต้องไม่ชอบแต่ฉันจะมองว่าเฮ้ยทำไมล่ะจะเป็น feel แบบ ไม่ได้แบบคนนู้นไม่ชอบแล้วนางก็จะไม่ชอบคนคนนั้นอะเป็น feel แบบ อธิบายดี
ให้โอกาส
ให้โอกาสคนเป็นคนที่ใจดีมากๆแล้วก็
ใจดีเกินไป
เป็นคนที่ใจดีมากๆและเป็นคนที่แบบเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นคนที่ใจเย็น คือเวลาจะใช้คำพูดอะไรอ่ะจะโคตรระวังคำพูดในสิ่งที่ตัวเองพูดกับคนอื่นเพราะรู้ว่า ถ้าเป็นเราอะจะรู้สึกยังไงคือแคร์คนอื่น แคร์ความรู้สึกของคนอื่น เอาใจเขามาใส่ใจเราเยอะๆอะไรเงี้ยฟ้าเป็นคนแบบนี้ ซึ่งทำให้เราเป็นคนที่แบบดีขึ้นไปด้วยปรับในทางที่ดีไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีความฝันมีเป้าหมายชัดเจนเหมือนกัน อย่าร้องไห้เช็ดก่อน
ก็เลยจะซึ้ง
กำลังจะซึ้งเลยตลกซะแล้ว
นะก็ประมาณนั้น้
ใช่ประมาณนี จริงก็ไม่มีแล้วเนาะ
เอาเมื่อกี้จะพูดอะไรอ่ะ
อยากรู้ว่าแบบคิดว่าเราสองคนน่ะจะเป็นเพื่อนกันไปอีกกี่ปี
โห
เคยคิดไหม แบตจะหมด
เห็นไหมล่ะพูดจะแบตหมด ก็จะเป็นกันไปตลอดแล้วถ้ามันไม่มีเรื่องอะไรที่มันต้องมาแบบแต่มันก็ไม่น่ามีปะ หรือจะมี
ใช่ หรือจะมี แต่จริงก็ไม่
ยังไงคะหนู
จริงๆคิดว่า จริงๆในเซนส์ของตัวเองคิดว่ามันไม่มีเรื่องอะไรให้ทะเลาะกันเพราะว่าที่ผ่านมาแล้วกันมาได้ขนาดเนี้ย ก็ไม่มีอะไรที่มันจะต้องรับไม่ได้แล้วอะเพราะมันก็
ก็ด่ากันมาหมดแล้ว
รู้ทุกเรื่องอะ
ก็ด่ากันมาหมดแล้วไม่พอใจอะไรก็พูดกันมาหมดแล้ว
รู้กันทุก ใช่ไม่พอใจก็พูด พอใจก็พูด
เออ
ความลับอะไรก็รู้กันหมด
ใช่
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ